ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ครับสวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่รักเคารพทุกท่านนะครับ ผมพันตำรวจโทพิเศษ พอบอกว่าพันตำรวจโทพิเศษเพื่อนพ้องน้องพี่หลายคนก็จะบอกเฮ้ยไอ้ไม้เปลี่ยนชื่อเหรอยังไม่เปลี่ยนครับพันตำรวจโทพิเศษ maitree boonmas ครับยังชื่อเหมือนเดิมที่บอกว่าพันตำรวจโทพิเศษเพราะว่าเป็นพันตำรวจโทมานานครับตำแหน่งก็รองผู้กำกับถาวรนะครับรองผู้กำกับถาวรกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญครับ ที่วันนี้นะครับที่บอกว่าพูดมาจาเพราะว่าผมนี่ทำงานเป็นหัวหน้าชุดปราบปรามยาเสพติดของตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญตั้งแต่ปี 2546 นะครับ 2546 จนถึงปัจจุบันครับก็ผ่านโลกผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านประสบการณ์มาเยอะแยะครับก็ทำงานมาตั้งแต่ปี 46 จนถึงปัจจุบันนะครับในเรื่องยาเสพติดครับผมก็ได้รับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชาหลายๆด้านครับทั้งเป็นหัวหน้าชุดปราบปรามยาเสพติดแล้วก็ชุดอาชญากรรมของตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญอย่างต่อเนื่องยาวนานมานะครับแล้วก็สิ่งที่ผมอยากมาพูดวันนี้คือผมทำหน้าที่ในฐานะหัวหน้าชุดปราบปรามยาเสพติดเนี่ยผมมีความภูมิใจหลายๆเรื่องครับที่ผมทำงานเป็นชุดยาเสพติดมา 17-18 ปีนะครับคือสิ่งที่ผมได้รับคือรางวัลต่างๆนะครับที่ผู้บังคับบัญชาไว้วางใจมอบหมายให้ครับไม่ว่าจะเป็นระดับตำรวจภูธรภาค 3 หรือระดับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับรางวัลที่ผมได้รับแม้กระทั่งทางสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจัดแล้วก็มอบหมายให้ท่านนายกเป็นผู้มอบรางวัลนะครับคือสิ่งที่ผมได้ในช่วงปี 2546 นะครับเป็นโล่ของท่านอดีตนายกท่านทักษิณชินวัตรซึ่งตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญในปี 46 เป็นการประกาศสงครามกับยาเสพติดนะครับในปีนั้นเราก็ได้รับรางวัลในเรื่องของผู้ที่เป็นหน่วยงานที่มี ดำเนินงานด้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดดีเด่นในปี 46 นะครับหลังจากที่ปี 46 ได้รับรางวัลนะครับต่อเนื่องมาในปี 2554 ครับผมก็ได้รับรางวัลส่วนตัวครับจากพระท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับเป็นผู้ที่มีผลงานในการปราบปรามยาเสพติดดีเด่นอีกครั้งหนึ่งนะครับในระดับรางวัลของระดับชาตินะครับก็เป็นรางวัลระดับดีเด่นนะครับจากพระท่านนายกรัฐมนตรีท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรหลังจากนั้นมานะครับก็มีการทำงานต่อเนื่องผมก็ทำมาต่อเนื่องก็ สำหรับรางวัลดีเด่นจะได้ครั้งเดียวนะครับเพราะว่าดีเด่นจะได้ครั้งเดียวในแต่ละสาขาต่อมาในปี 2560 นะครับ พระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีครับก็ได้มอบรางวัลว่าผมนี่เป็นผู้มีผลงานดีเด่นในการ แก้ไขปัญหายาเสพติดแล้วก็เป็นผู้ที่มีผลงานในดีเด่นเพราะด้านปราบปรามก็ได้แล้วนะครับต่อมาก็เลยได้ในด้านการแก้ไขปัญหานะครับในด้านแก้ไขปัญหาในด้านป้องกันนะครับก็ได้รางวัลจากพระท่านนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งนะครับในปี 60 ครับต่อมาในปี 2561 ครับอันนี้เป็นถือว่าเป็นรางวัลสูงสุดจากสำนักงานปปส.ที่จัดนะครับคือในองค์กร ต่างๆก็จะได้ปีละ2รางวัลและบุคคลนะครับประเภทบุคคลก็จะได้ปีละ3คนนะครับที่ได้รางวัลนี้คือรางวัลผู้ที่มีผลงานในระดับยอดเยี่ยมครับวันนี้จะได้พร้อมกับเงินรางวัล 100,000 บาทครับในระดับยอดเยี่ยมผมก็เป็นผู้ที่มีผลงานในด้านการ ปราบปรามยาเสพติดในระดับยอดเยี่ยมพร้อมเงินรางวัลอีก 100,000 บาทนะครับในปี 2561 โดยพระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับที่มอบรางวัลในเรื่องการทำงานเรื่องยาเสพติดครับก็เป็นสิ่งที่ผมทำงานด้านยาเสพติดแล้วก็มีความภูมิใจว่าเราทำงานด้วยความมุ่งมั่นวิริยะอุตสาหะผู้บังคับบัญชาและหน่วยงานต่างๆก็ได้มอบรางวัลให้นะครับก็เป็นความภูมิใจของเราที่ทำงานนะครับ รางวัลอีกรางวัลหนึ่งนะครับที่ผมได้รับครับอีกรางวัลหนึ่งที่ผมได้รับก็คือรางวัลจากมูลนิธิพจน์บุญญจินดาครับมูลนิธิบุญญจินดานะครับเป็นมอบรางวัลข้าราชการดีเด่นต้นแบบนะครับผมเป็นข้าราชการตำรวจดีเด่นต้นแบบอันนี้ก็ได้รับรางวัลเมื่อปี 2561 นะครับที่ได้รับรางวัลเมื่อปี 2561 นะครับแล้วก็ประกาศเกียรติคุณต่างๆนะครับประกาศเกียรติคุณ จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติผมก็จะรับมาตั้งแต่ร้อยเอกครับรับมาตั้งแต่สมัยเริ่มมีผบ.ตร.ใหม่ๆตั้งแต่ท่านโกวิทวัฒนะนะครับตั้งแต่ปี 2548 นะครับ ในระดับสำนักงานตำรวจแห่งชาติประกาศเกียรติคุณก็จะได้มาตั้งแต่สมัยเป็นร้อยตำรวจเอกตั้งแต่ร้อยตำรวจเอกพันตำรวจตรีพันตำรวจโทนะครับก็ได้มาทั้งท่านอดุลแสงสิงแก้วนะครับท่าน จักรทิพย์ชัยจินดาท่านจักรทิพย์ชัยจินดาท่านอดุลแสงสิงแก้วแล้วก็ปีปัจจุบันนี้ก็ได้นะครับจากท่านผบ.ตร.จากท่านผบ.ตร.คนปัจจุบันปีนี้ผมก็ได้รับการประกาศแล้วว่าเป็นผู้ที่มีผลงานด้านการปราบปรามยาเสพติดดีเด่นของปี 2564 นี้ครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมภูมิใจนะครับในการทำงานในบางครั้งผมทำงานกับลูกน้องนะครับผมก็จะเฝ้าบอกลูกน้องประชุมชี้แจงคือ ผมต้องเอาความปลอดภัยไว้ก่อนในการทำงานเรื่องยาเสพติดและมีความเสี่ยงตลอดนะครับผมเองเคยเข้าล่อซื้อยาเสพติดด้วยตัวเองเคยล่อซื้อด้วยตัวเองแล้วก็ ผู้ต้องหาต่อสู้ขัดขวางก็มีการวิสามัญผู้ต้องหาครับหลังจากนั้นมาผมก็มีประสบการณ์ผมก็จะสอนลูกน้องว่าถ้าจับยาเสพติดได้เป็นล้านเม็ด10 ล้านเม็ดก็ไม่ใช่ความภูมิใจถ้าเกิดว่าทีมงานหรือลูกน้อง ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ครับก็จะมีการระวังมาตลอดครับในรอบปีที่ผ่านมานะครับก็จะมีผมเข้าไปปิดล้อมตรวจค้นจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับลูกน้องผมก็ถูกยิงบาดเจ็บก็ทำให้ผมเสียใจอยู่แต่ว่าก็บาดเจ็บเล็กน้อยผู้ต้องหาก็ยิงตัวตายครับแล้วเมื่อประมาณสักเดือนที่ผ่านมาครับไปจับกุมยาบ้าอันนี้เราก็มีการวางแผนอย่างดีก็ผู้ต้องหายิงต่อสู้ปรากฏว่าผู้ต้องหาโดนยิงที่แขนลูกน้องปลอดภัยครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรา มีความภูมิใจว่าเราทำงานเราพยายามปกป้องคุ้มครองลูกน้องไม่ให้ผู้ใต้บังคับบัญชาได้รับความ ได้รับอันตรายนะครับได้รับบาดเจ็บนะครับเป็นสิ่งที่เราต้องทำต้องรับรู้นะครับ สำหรับความคาดหวังในการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนะครับผมอยู่ชุดปราบปรามยาเสพติดของตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญมายาวนาน 18-19 ปีที่ผมเป็นหัวหน้าชุดของจังหวัดอำนาจเจริญนะครับก็ถือว่ายาวนานพอสมควรนะครับก็ ปัญหายาเสพติดก็บอกตรงๆว่าคงจะ หมดไปยากครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมคาดหวังก็คือต้องมีความคาดหวังว่าอยากให้ยาเสพติดลดลงครับเพื่อปัญหาของประเทศชาติปัญหาของสังคมกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มลูกหลานของเรากลุ่มลูกเต้าของเรานะครับไม่อยากให้เขาไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดถึงแม้ยาเสพติดจะไม่หมดไปจากประเทศไทยแต่ก็มีความมุ่งหวังมีความคาดหวังว่าสักวันหนึ่งยาเสพติดในประเทศไทยของเราจะต้องลดลงนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมอยากฝากคาดหวังไว้ก็คือคนทำงานนะครับคนทำงานในด้านยาเสพติดก็ควรจะได้รับรางวัลได้รับสิ่งตอบแทนครับในการทำงานที่เราทุ่มเทเสียสละเพราะการทำงานด้านยาเสพติดนี้จะมีทั้งความเสี่ยงความเสียสละอะไรต่างๆนะครับงบประมาณอะไรต่างๆเราก็มีน้อยมีจำกัดแต่เราทำงานเราก็ทำเต็มที่นะครับในเรื่องยาเสพติดก็ขออนุญาตฝากพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับทำงานด้วยความสนุกสนานทำงานไม่ซีเรียสแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมได้รับมาทั้งรางวัลทั้งโล่ทั้งอะไรต่างๆก็เป็นความภูมิใจในการทำหน้าที่ซึ่งผมเหลือเวลา ในการรับราชการอยู่อีก1ปีครับเกษียณในปี 2565 ก็เป็นสิ่งที่ภูมิใจว่า 18-19 ปีที่ผมทำหน้าที่ชุดปราบปรามยาเสพติดก็ประสบความสำเร็จในด้านต่างๆพอสมควรครับได้รับรางวัลได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณครับและในส่วนคดีอาญาทั่วไปก็มีนะครับอย่าง เช่นการรับโล่เรื่องจับกุมชิงทรัพย์ร้านเซเว่นเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับการมีเหตุฆ่ากันตายในเขตอำเภอปทุมราชวงศาก็จับได้ภายใน2วัน3วันซึ่งในเรื่องต่างๆคดีอุกฉกรรจ์ของจังหวัดอำนาจเจริญเราเกิดน้อยครับแต่ว่าปีหนึ่งเกิดประมาณ 3-4 คดีหรือ5 คดีประมาณนี้เราก็จับได้ทุกคดีครับคดีใหญ่ๆคดีสำคัญผมก็จะรับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชาให้ลง เข้าไปร่วมสืบสวนร่วมไปคลี่คลายนะครับผมทำงานทั้งด้านยาเสพติดแล้วก็ด้านอาชญากรรมทั่วไปด้วยครับก็เป็นความภูมิใจนะครับในการทำหน้าที่ครับก็ฝากขอบคุณพี่ๆน้องๆด้วยทุกคนครับขอบคุณมากครับ
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ